ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราไม่เคยเกี่ยวข้องกับเขา ถ้าเกี่ยวข้อง ทางบริษัทออมทองสามารถเอาเอกสารมาให้ดูได้ โชว์เลย ไม่ว่าจะเกี่ยวข้อง
ก็ยืนยันแบบที่ได้ยินแล้วค่ะ ไม่เกี่ยวกับวงออมทองที่เพิ่งแตกไป หลังมีภาพอิงฟ้าวราหะค่ะนางงามนะคะ และสาวๆ จากเวที Miss Grand International ไปปรากฏบนภาพโปรโมทของวงออมทองดังกล่าว ณวัฒน์บอกว่าความเกี่ยวข้องเดียวที่มีระหว่างเวที Miss Grand กับวงออมทองวงนี้ ก็เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ค่ะให้กับเวที Miss Grand ระดับจังหวัด นั่นคือ Miss Grand สระบุรี และวงออมทองได้ขึ้นภาพโปรโมทว่าสิบสาวงาม Miss Grand International จะมาที่ออฟฟิศวงออมทองเท่านั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับวงออมทอง ก็เป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายอย่างมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้วงออมทองแตกค่ะจนมีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว ตอนนี้กองมิสแกรนด์สระบุรีกำลังดำเนินคดีตามกฎหมายกับวงออมทองนะคะ รวมถึงจะดำเนินคดีกับเพจนางงามเพจดังที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเวทีมิสแกรนด์ไม่เลือกงานให้อิงฟ้า จนไปรับงานประเภทวงแชร์ออมทอง เรื่องวงแชร์ออมทองค่ะ คุณณวัฒน์ก็บอกจะไม่ขอพูดถึงอีกแล้วนะคะ แต่ที่ขอเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นฟ้องร้องของอดีตสปอนเซอร์หลัก ซึ่งเป็นธุรกิจสลากออนไลน์ค่ะ งานนี้ณวัฒน์บอกว่ามีหลักฐานและพยานเพื่อฟ้องกลับ โดยบอกค่ะว่าสลากออนไลน์เจ้าดังจ้างหน้าม้าด้วยเงิน ห้าพัน บาท ให้เป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง และวันมอบรางวัลเนี่ยก็นำสาวๆมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปถ่ายภาพด้วย เป็นการประชาสัมพันธ์ตามสัญญาซึ่งณวัฒน์มาทราบข้อมูลจากหน้าม้าคนนี้ภายหลังนะคะทำให้ ตัดสินใจค่ะไม่ส่งนางงามไปร่วมมอบเงินรางวัลอีกทำให้สลากออนไลน์เจ้าดังฟ้องร้องณวัฒน์ฐานผิดสัญญา ซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องในฐานะพรีเซนเตอร์รับจ้างไลฟ์ เราไม่เคยได้เงินจากบริษัทนี้ชื่อบริษัทใดผมยังไม่รู้เลยให้ตายเถอะ รู้แต่ว่าออมทองออมทองกันเนี่ยนะฮะ เออไปเพราะว่าเนื่องจากว่าทั้งสิบคนจาก เอ็ม จี ไอ ไปงานสระบุรี แล้วงานสระบุรีเขาจะพาไปหลายที่ มีทั้งโชว์รูมรถยนต์มีทั้งไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ไปนี่ เขาพาทัวร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสำหรับผู้มีพระคุณที่ช่วยกัน ทำธุรกิจหรือทำประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่เกี่ยวกับเราเรามีหน้าที่ไปเราก็ต้องไปเฉยๆ คลินงคลินิกเราก็ไปนะครับไปเฉยๆแค่สวัสดีนะครับไม่ได้ทำอะไรทางธุรกิจเลยแต่ว่าผมเองยังไม่ได้เห็นรูปเลยนะครับว่าเขาเอารูปไปไว้ตรงไหน
จากเรื่องสลากออนไลน์ค่ะ ณวัฒน์ก็บอกนะคะว่าจะดำเนินคดีกับเซเลบคนดังในโลกโซเชียลที่นำข่าวไปอ่านโดยบอกว่ามิสแกรนด์ผิดสัญญา ส่วนเรื่องการสกรีนงานค่ะ เขาก็บอกว่าถึงวันนี้สกรีนมากแล้ว แต่ก็ไม่มีทางรู้ปูมหลังในการดำเนินธุรกิจของสปอนเซอร์แต่ละเจ้าได้ทั้งหมด แต่ยืนยันจะสนับสนุนธุรกิจเล็กๆ หรือธุรกิจท้องถิ่นต่อไปค่ะ